เอ๊ะ ชื่อว่าว่านชักมดลูก แม่ญิงกินได้บ่ เพิ่นว่า ผมนำบทความนะครับจากคณะเภสัชศาสตร์มหาลัยมหิดลนะครับ มาเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะ อันนี้ขอตอบเป็นภาษาอีสาน คือไผที่กินตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่าว่านชักมดลูก ก็เหมือนกับเฮากินกาแฟแม่นบ่ กาแฟผสมสมุนไพร บางคนบอกว่ากินกาแฟบ่ได้ เขาใส่กาแฟแค่นิดนึง เพื่อให้กาแฟเป็นตัวออกฤทธิ์ แล้วก็เสริมสมุนไพรเข้าไป ว่านชักมดลูกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมุนไพรสิบกว่าชนิด แต่เราเอาว่านชักมดลูกตัวเมียเป็นตัวเอก เพื่อช่วยเรื่องของทั้งฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงนะครับ เกี่ยวกับบำรุงเส้นเอ็น ผู้ใดที่กินเหล้าหลาย ผู้ใดที่กินยาเบาหวานหลายแบบนี้นะครับ ก็คือใส่นำกันได้ โดยเฉพาะไผที่มีปัญหาเรื่องของปวดเส้นเอ็น หลายคนที่ซื้อไปแล้ว เอ้า หัวหน้ากินแล้วคือหน่วงในมดลูก บางคนกินว่า เอ้า กินแล้วมันคือเบาตนเบาโต บางคนบอกว่า เอ้า กินไปแล้วมันคือเบาในช่องท้อง อย่างเช่นแม่เฒ่าผมเนี่ย กินไปแล้วคือจั่งอิหยังในท้องมันเสียไปเบิด เพิ่นว่ามันเบา มันไอ้เวิ้งว้างอยู่ในท้อง นี่คือการที่เฮ็ดให้มดลูกมันเข้าอู่นะครับ ไผที่เป็นมดลูกโตมดลูกต่ำ ฉะนั้นนี่คืออยากฝากนะครับ เป็นว่านชักมดลูกผสมสมุนไพรฮุนซาเฮิร์บนะครับ ตรานะครับหนุ่มเมืองชล บายหนุ่มเมืองชลนะครับ ซึ่งผมตั้งใจผลิตออกมาเพื่อให้มันครอบคลุมนะครับ และหลายคนที่เป็นหลายอาการ บ่ว่าหลายคนที่เป็นนิ่ว อ่า แก้โรคกระเพาะ หรือบางคนอาจจะเป็นริดสีดวง เป็นไส้เลื่อน เฮาก็ใส่เป็นเช้า เช้าสองเม็ด เย็นสองเม็ด บางคนอยากไอ้เป็นโรคตับ เฮากินได้บ่ กินได้นะครับ คนที่เป็นโรคตับ หรือหลายคนเป็นกระดูกบางกระดูกพรุน มันไปเสริมจั่งใด ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนที่ไปเสริม เฮ็ดให้ฮอร์โมนบ่ตก พอฮอร์โมนบ่ตก กระดูกมันก็บ่ยุบโต แม่นบ่ เออ และอีกตัวหนึ่งนะครับ หลายคนที่มีปัญหาเรื่องของ อ่า เป็นมะเร็งเป็นหยังก็กินได้ จากบทความที่ผม search ในนะครับ อ่า คณะเภสัชศาสตร์มหา มหาวิทยาลัยมหิดลนี่ เพิ่นบอกว่ามันจะช่วยฆ่าเซลล์ของมะเร็งเม็ดเลือดนะครับ หรือหลายคนนะครับ อยากฮู้ไป search เบิ่งเอาเองนะครับเด้อ และที่สำคัญนะครับ มันจะไปทำลาย ดี เอ็น เอ ของเซลล์มะเร็ง ไผเป็นมะเร็งก็กินได้ เฮาอาศัยว่านชักมดลูกที่ออกฤทธิ์และมีประโยชน์อย่างเยอะแยะมากมาย ผู้ชายก็กินได้ ผู้หญิงก็กินได้ แล้วก็ฝากเป็นพิเศษนะครับ ไผที่เข้าสู่วัยทอง และจอประสาทตาเสื่อม แนมไปเป็นแมบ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  ก็ใส่คู่กับคลอโรฟิลล์ของหนุ่มเมืองชลนะครับ ใส่ละคลอโรฟิลล์อยู่โต๊ะทั้งหลังพุ้นนะครับ นี่คืออยากฝากไว้นะครับ ว่านชักมดลูกผสมสมุนไพรสิบชนิด ผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ไผที่ปวดหลังปวดเอวเป็นประจำ ไผที่เป็นเกาต์รูมาตอยด์ หรือไผเป็นโรคตับ ฝากไว้นำเด้อครับเด้อ ตราหนุ่มเมืองชล กล่องสีชมพู ขอบคุณครับ ซื้อ